ทรัพย์สมบัติที่คุณมี หรือเงินทองที่เรามี อาจจะไม่ใช่คำตอบของทุกสิ่งในชีวิต สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรม สดุดีบทที่ สี่สิบเก้า นะครับ ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่ ยี่สิบ นะครับ ในหัวข้อที่บอกว่าความตายและทรัพย์สมบัตินะครับ เราไปฟังพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันนะครับ
ชนชาติทั้งสิ้นเอ๋ย จงฟังข้อความนี้ ชาวพิภพทั้งปวงเอ๋ย จงเงี่ยหูฟัง ทั้งคนฐานะต่ำและคนฐานะสูง ทั้งเศรษฐีและยาจกด้วย ปากของข้าพเจ้าจะเผยปัญญา การภาวนาของจิตใจข้าพเจ้า คือความเข้าใจ ข้าพเจ้าจะเอียงหูฟังสุภาษิต ข้าพเจ้าจะแก้ปริศนาของข้าพเจ้าให้เข้ากับเสียงพิณเขาคู่ ทำไมข้าพเจ้าจะต้องกลัวในคราวลำบาก เมื่อความชั่วของผู้ข่มเหงรายล้อมข้าพเจ้า คนที่วางใจในทรัพย์สินของตัว และโอ้อวดความมั่งคั่งมากมายของตน แน่ทีเดียว ไม่มีคนใดไถ่พี่น้องของตนได้ หรือถวายค่าไถ่ตัวเขาแด่พระเจ้า เพราะค่าไถ่ชีวิตของเขานั้นแพง และไม่เคยพอเลย ที่จะให้เขามีชีวิตตลอดไป และไม่ต้องเห็นหลุมมรณะ เพราะเขาจะเห็นว่าคนมีปัญญาก็ตาย คนโง่กับคนเขลาก็พินาศเหมือนกัน และละทรัพย์สินของตนแก่คนอื่น หลุมศพของพวกเขาเป็นบ้านของเขาเป็นนิจ เป็นที่อาศัยของเขาทุกชั่วชาติพันธุ์ ถึงเขาเคยเรียกที่ดินของตัวตามชื่อของตน มนุษย์แม้มั่งคั่งก็ไม่อาจยืนยงอยู่ได้ เขาก็พินาศเหมือนสัตว์เดรัจฉาน นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับคนโง่เขลา และกับคนที่ติดตามเขาที่พอใจคำพูดของเขา เสลา ดังแกะพวกเขาถูกกำหนดไว้ให้แก่แดนคนตาย มัจจุราชจะเป็นผู้เลี้ยงแกะของเขา คนเที่ยงธรรมจะมีอำนาจเหนือเขาทั้งหลายในเวลาเช้า และรูปร่างของเขาจะเปื่อยสิ้นไป แดนคนตายจะเป็นบ้านของเขา แต่แน่ทีเดียว พระเจ้าจะทรงไถ่ชีวิตข้าพเจ้าจากเงื้อมมือของแดนคนตาย เพราะพระองค์จะทรงรับข้าพเจ้าไว้ เสลา อย่ากลัว เมื่อผู้หนึ่งมั่งมีขึ้น เมื่อศักดิ์ศรีของบ้านเขาเพิ่มพูน เพราะเมื่อเขาตาย เขาจะเอาอะไรไปไม่ได้เลย ศักดิ์ศรีของเขาจะไม่ลงไปกับเขา แม้เมื่อเขามีชีวิตอยู่ เขานับว่าตัวเองสุขสบาย และแม้คนยกย่องเขาเมื่อเขามั่งคั่งขึ้น เขาจะไปอยู่กับพวกบรรพบุรุษ ผู้ซึ่งจะไม่เห็นความสว่างอีกเลย มนุษย์แม้มั่งคั่ง แต่หากปราศจากความเข้าใจ เขาก็พินาศเหมือนสัตว์เดรัจฉาน
ในเนื้อหาของสดุดีบทที่ สี่สิบเก้า นะครับ ในเนื้อหาเรื่องนี้เนี่ยเขาจะพูดถึงเรื่องคล้ายๆกับสุภาษิตนะครับ ในพระธรรมสุภาษิตนำเสนอความจริงของชีวิตและสิ่งที่ทุกคนต้องเผชิญนะครับ พูดคล้ายๆกันนะครับ สุภาษิตเนี่ยจะเป็นผู้ที่เกี่ยวกับหนุนใจให้กำลังใจพูดถึงชีวิตแห่งความเป็นจริงนะครับ ในเนื้อหาสดุดีบทนี้เนี่ยนะครับเป็นคำเตือนเพื่อตักเตือนคนที่วางใจในทรัพย์สมบัติแต่ไม่ได้แสวงหาองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ เพราะเงินทองไม่สามารถไถ่ชีวิตได้นะครับ แม้จะมีทรัพย์สินมากมายแค่ไหนก็ตาม ทุกคนก็ต้องเผชิญกับความจริง นั่นคือความตายนะครับ เพราะทุกคนต้องต้องลงไป ทุกคนต้องตายนะครับ และก็หลุมฝังศพคือบ้านสุดท้ายของมนุษย์ทุกๆคน เป็นที่อยู่ของมนุษย์ทุกชาติพันธุ์นะครับ ในข้อในสดุดีบทที่ สี่สิบเก้า พูดถึงแบบนี้นะครับ ในข้อที่ สิบสอง นะครับ บอกว่าในข้อที่ สิบสอง บอกว่าแม้มนุษย์จะร่ำรวยเขาก็จะอยู่ไม่นานนะครับ เป็นเหมือนสัตว์เดรัจฉานที่จะต้องตายนะครับกำลังบอกว่าแม้มนุษย์จะมีเงินแค่ไหนก็ไม่สามารถซื้อชีวิตของตัวเองได้ แม้มนุษย์จะมีเงินทองมากน้อยแค่ไหน มากแค่ไหน ทุกคนก็ต้องถึงจุดหนึ่งของชีวิตนั่นคือความตายนะครับ ไม่มีใครที่จะหนีพ้นความตายได้ นั่นคือสัจธรรมของชีวิตที่ต้องเผชิญกับความตายนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือชีวิตเบื้องหลังความตายนั่นเป็นสิ่งที่สำคัญมากกว่านะครับ เพราะว่าการดำเนินชีวิตบนโลกใบนี้อาจเราอยู่ไม่นานนะครับ มากสุดก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีนะครับ บางคนอาจจะไม่ถึง อาจบางคนอาจจะ สี่สิบ แปดสิบ นะครับ แล้วแต่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นคือการอยู่บนโลกใบนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ชั่วคราว แต่การที่เราจะโลกใบนี้ไปแล้วชีวิตหลังความตายนั่นคือสิ่งที่สำคัญมากกว่าด้วยซ้ำไปนะครับ <coughs> สดุดีบทนี้จะพูดคล้ายๆกับคำอุปมาของพระเยซูคริสต์นะครับ ในพระธรรมลูกาบทที่ สิบสอง ข้อที่ สิบสาม ถึง ยี่สิบเอ็ด นะครับ เรื่องของเศรษฐีโง่นะครับ เรื่องของเศรษฐีโง่ก็คือมีเศรษฐีคนหนึ่งที่มีความอะไรครับ มีความสบายใจว่าฉันมีเงินทองนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อฉันมีเงินทองเนี่ยฉันก็ใจของฉันเอ่ยร่างกายของฉันก็อยู่อย่างสบายใจได้ แต่พระเจ้าก็บอกกับเศรษฐีคนนี้ว่าเศรษฐีโง่เอ๋ย เจ้าไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าวันคืนนี้ฉันจะเก็บเธอไปนะครับ ฉันจะเอาเธอไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของเศรษฐีโง่นะครับ เรื่องที่สองก็คือในลูกาบทที่ สิบหก ข้อที่ สิบเก้า ถึง สามสิบเอ็ด เรื่องของเศรษฐีกับลาซารัสนะครับ มีผู้ชายอยู่สองคน มีผู้หนึ่งเป็นเศรษฐี อีกคนหนึ่งเป็นคนยากจนนะครับ เป็นคนขอทานนะ แต่ว่าเมื่อสิ้นชีวิตแล้วเนี่ย ก็คนขอทานคนนี้ก็ไปสู่ เขาเรียกว่าอดของอับราฮัมนะครับแต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ยก็ เศรษฐีคนนี้ก็ไปสู่แดนมรณาหรือแดนความตายนะครับจิตวิญญาณของเขา นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมีเงินทองมากน้อยแค่ไหนก็ไม่สามารถจะซื้อชีวิตของตัวเองได้ทุกคนก็ต้องยอมรับในความตายที่กำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตของมนุษย์นะครับพี่น้องที่รักครับ ในคำว่าในข้อที่สิบสี่วงเล็บคำว่าเวลาเช้านะครับหมายถึงการพิพากษาของพระเจ้านะครับหลังชีวิตความตาย นะครับ เมื่อความคนรวยหรือคนคนรวยมีศักดิ์ศรีมีกิตติยศ หรือ คนสิ่งเหล่านี้เนี่ยไม่สามารถทำให้คุณบริสุทธิ์ได้ คนรวยคนมีศักดิ์ศรีคนมีกิตติยศก็ไม่สามารถจะเอาเงินของคุณซื้อแล้วเข้าสู่สวรรค์ได้นะครับดังนั้นโลกหลังความตายเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับโลกหลังความตายเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับเขา คนรวยไม่สามารถกลายเป็นคนชอบธรรมได้นะครับคนจน ไม่ใช่ว่าเป็นคนอธรรมเสมอไปนะครับแต่คนแต่ว่าคนที่ดำเนินชีวิตอยู่ในพระเจ้าหรือคนที่เชื่อฟังพระเจ้านั่นต่างหากเป็นคนที่ชอบธรรมและติดสนิทอยู่ในพระองค์นะครับ เหมือนกับเศรษฐีที่ต้องขอความช่วยเหลือจากลาซารัสนะครับแม้เศรษฐีเป็นคนรวยแต่ชีวิตหลังความตายเขาก็ไม่สามารถซื้อตัวเองเข้าไปใน ดินแดนของแห่งความสุขได้เหมือนกันนะครับ พี่น้องที่รักครับขณะเดียวกันนะครับบทเพลงนี้หนุนใจคนชอบธรรมที่ รู้สึก ว่าทำไมคนรวยถึงได้ดีจังเลยทำไมคนรวยถึง มีอย่างโน้นอย่างนี้เป็นคำคล้ายๆกับเป็นคำหนุนใจนะครับ ว่าอย่ารู้สึกอิจฉาคนรวยเลยเพราะว่าคนรวยเนี่ย นะครับเพราะว่าคนอาธรรมร่ำรวยขึ้นนะครับ ท่านอย่ากลัวเมื่อผู้หนึ่งมากมีขึ้นเมื่อศักดิ์ศรีของบ้านของเขาเพิ่มขึ้นเพราะเมื่อเขาเมื่อเขาตายเขาจะไม่เอาอะไรไปเลยศักดิ์ศรีของเขาจะไม่ลงไปความไม่ลงไปตามเขาแม้ว่าเมื่อเขาเป็นอยู่ เขานับว่าตัวเองเขาสุขและเขาได้รับคำสรรเสริญเมื่อเขาทำตัวให้มั่นคงแล้ว นะครับหมายความว่าทุกสิ่งที่เขามีอยู่ก็ไม่สามารถทำให้เขามีชีวิตนิรันดร์ได้นะครับแต่ชีวิตนิรันดร์ที่สำคัญก็คือการที่เราอยู่ในพระเจ้านะครับความเงินทองไม่สามารถหยุดยั้งความตายได้นะครับเพราะอีกไม่ช้าไม่นานทุกคนก็ต้องตายเหมือนกันทุกสิ่งที่เขามีอยู่ก็จะกลายเป็นของคนอื่นและไม่สามารถเอาไปได้นะครับและ แต่ความมั่นคงและความสัตย์ซื่อในพระเจ้าต่างหากคือ เป็นชีวิตที่ถาวรชีวิตหลังความตายนะครับแต่เป็นชีวิตนิรันดร์ที่ไม่มีวันตายนะครับ พี่น้องครับ การดำเนินชีวิตนะครับ พระคัมภีร์เตือนสติให้ให้กับเราทุกคนนะทั้งคนรวยและคนจนนะครับ เตือนสติให้เราว่าให้เรายับยั้งความคิดในการพึ่งพาตัวเองนะครับ บางครั้งคนมากมีนะครับมักจะเขาเรียกว่าอะไรมักจะดีใจในตัวเอง แล้วก็ <coughs> มักจะไม่วางใจในพระเจ้า คิดว่าตัวเองมีเงิน คิดว่าตัวเองมีทุกสิ่ง และหยิ่งผยองไม่พึ่งพาพระเจ้าก็ได้ ไม่ต้องถ่อมตัวลงต่อหน้าพระองค์ก็ได้ เพราะความร่ำรวยมักจะทำให้เราวางใจในตัวเอง และวางใจในทรัพย์สมบัติของตัวเองว่าฉันมีความสามารถ สิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับก็เงินทองไม่สามารถที่จะช่วยเราได้ ไม่ช้าไม่เร็ว ทุกคนก็ต้องถึงเวลาแห่งความตาย และไม่มีใครสามารถเอาอะไรลงไปในหลุมฝังศพได้นะครับ ทุกคนแม้คนที่จะรวยและจะจนก็จะได้แค่ที่ดินแค่ไม่กี่เมตรเอง โลงก็ขนาดเท่ากัน และสุดท้ายที่อยู่ของตัวเอง ดินของตัวเอง พื้นที่ของตัวเองเพียงแค่ไม่กี่เมตรเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการยำเกรงพระเจ้าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด คฤหาสน์ที่สวยงามไม่ใช่ของเราตลอดไป แต่อาจจะเป็นของคนอื่น เงินของเราที่มีในบัญชีมีมากมาย อาจจะไม่ใช่ของเราตลอดไป แต่จะเป็นของคนอื่นนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นคือการที่เรายำเกรงพระเจ้า และใช้เงินทองของตัวเองเพื่อถวายเกียรติแด่องค์พระผู้เป็นเจ้านั้นเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ สิ่งที่เรามีอาจจะไม่ใช่ของเราตลอดไป สิ่งที่เรามีอาจจะไปกับเราไม่ได้นะครับ แต่สิ่งที่ตามไปกับเราตลอดทางนั่นคือความรักและความเมตตาของพระเจ้านะครับ ความรักและความเมตตาของพระเยซูคริสต์จะตามเราไป แม้ชีวิตหลังความตายก็เช่นกันนะครับ เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์ที่พระเจ้าทรงหนุนใจเราในการดำเนินชีวิต พระบิดาเจ้าข้าเราเป็นคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตในบนโลกใบนี้ไม่นาน พระบิดาเจ้าข้าขอพระเจ้าทรงเป็นผู้ที่หนุนใจสำหรับคนที่มีทรัพย์สมบัติมากมาย ก็ขอพระเจ้าทรงสะกิดใจของเขา และขอพระเจ้าทรงคนที่คนหนุนใจคนที่คนที่ทรัพย์สมบัติไม่มี หรือคนที่ไม่มีเงินทอง ก็ขอพระเจ้าทรงหนุนใจเขาในการดำเนินชีวิตว่าชีวิตที่สำคัญที่สุดคือชีวิตหลังความตาย ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาเราทุกคน และขอการนำพาที่มาจากพระเจ้า ทรัพย์สมบัติที่เรามีอยู่เป็นของคนอื่น เราไม่สามารถเอาไปได้ แต่ความดีและความรักมั่นคงของพระองค์จะติดตามข้าพระองค์ตลอดไป ขอบคุณพระองค์ในทุกสิ่งอธิษฐานด้วยความเชื่อในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรทุกๆคนครับ